สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าเราสองสามสี่คนกัน นะคะไม่ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในกั้นกลางระหว่างใครเขาหรือใครเขาเข้ามากั้นกลางระหว่างคุณก็ตาม เรามาดูความสัมพันธ์แบบนี้กันว่ามันจะไปในทิศทางใดได้บ้าง เขาจะเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไรไหม และทิศทางในความสัมพันธ์ของรักสามเศร้า มันจะจบลงที่ตรงไหน มันจะเป็นยังไงต่อไป อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดู เพราะว่ามันคือ general reading นะคะ ถ้าคนไม่มีประเด็น ถ้าคนไม่มีแฟน หรือถ้าคนไม่มีความรัก หรือถ้ารักดีๆ เลื่อนผ่านเลยไป ไปดูคนโสด ไปดูความสัมพันธ์ดีๆ นะจ๊ะ มาเรามาดูกันมากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณและเขาเป็นอย่างไร ขอพลังงานหลักของคุณก่อน กลับไม่ได้ ไปก็ไม่ถึงเสียใจอยู่ นะจ๊ะเสียใจ ถึงเวลาแล้วยังที่ต้องตัดสินใจที่จะตัดใจตัดอารมณ์ ตัดอาวรณ์ใจยังห่วงหาอาทรและยังตัดไม่ลง เพราะเรา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันมาเนิ่นนานก็เป็นไปได้ ความผูกพันยังมี เขาคนนั้นของคุณล่ะคะ เขาคนนั้นของคุณล่ะ เจ็ด ไม้เท้า The Hangman The Magician แปดไม้เท้า รักเราไม่เท่าเทียมกัน อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตราคาจะเป็นยังไงต่อไป หลังจากนี้เป็นต้นไป แนวโน้ม The Hierophant พระพระสังฆราชขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะจาดิน The Temperance ค่ะ Temperance Temperance รักนี้ต้องทำใจ รักนี้เริ่มต้นใหม่ดันได้หรือเปล่า รักนี้มีไว้เพื่ออะไร อ่ะ มา อืม อ่ะ เด่นพฤษภกันย์มังกร สิบหนึ่งถึงสิบหก สิงหานี้ค่ะ รักสามเศร้าเราสองสามคนจะไปในทิศทางใดนะคะไพ่ใบแรกของคุณเป็นแปดดาบ แปดดาบคือการกักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำความคิดความต้องการเดิมๆ หรือหาทางออกไม่ได้กับความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่จะทำอะไรก็ตาม อยู่ตรงไหนก็ตาม หัวใจก็เจ็บอยู่ดี ไม่ว่าจะเลือกทำหรือไม่เลือกทำ ก็เจ็บอยู่ดี เหมือนใครบางคนอยู่ในภาวะจำยอมจำใจ ตกอยู่ภายใต้เงื่อนไข อาจจะเป็นเงื่อนไขของความรักอาจจะเป็นเงื่อนไขของเวลาอาจจะเป็นเงื่อนไขของความรู้สึกก็ได้นะคะ นั่นแหละเขาเรียกว่ามีความรักที่ไหนก็มีความทุกข์อยู่ตรงนั้นนะจ๊ะรักไปเจ็บไปทุกข์ไปช้ำไป นะจ๊ะมันเหมือนคุณเองก็มองดูถึงสถานการณ์ที่แบบ มันจะเป็นยังไงล่ะในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสามารถไปในทิศทางไหนได้บ้างบางทีคุณรู้ถึง เขาเรียกว่ารู้ถึง คำตอบในความสัมพันธ์นี้แหละ ตัวคุณเองก็รู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้มากนักกับความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเกิดอาการของคนที่แบบ ไม่รู้จะทำอย่างไร ยังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ไม่ได้ได้แต่ปิดหูปิดตาได้แต่อยู่ตรงนี้โดยที่ ทนเจ็บ ทนเขาเรียกว่าถูกผูกมัดไว้กับ ความรู้สึกในใจ เสียใจนะไม่ใช่ไม่เสียใจดินแต่เสียใจยังไงคุณก็ต้องตัด เพราะคุณอาจจะไม่อยากจมปลักยังไม่อยากจะอยากคือคุณเองเนี่ยก็เสียใจไหมในการที่อยู่ตรงนี้ก็เสียใจและมันมองทิศทางของความสัมพันธ์ที่มีความสุขไปไม่ได้เลยมันไม่ได้ความเสียใจมันถึงเวลาแล้วถ้าคุณต้องตัด ต้องตัดใจตัดความรู้สึกตัดอาวรณ์จะไม่กักความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วใจคุณก็ยัง ยังอยากได้นะเขาเรียกว่า เจ็บแค่ไหนก็จะอยากได้อยู่ยังอยากมีอยากได้อยู่ตรงนี้นะคะไพ่ของคุณมาจะเป็นไพ่ของการกักกักความสัมพันธ์ จะรักก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้เออกักกักความสัมพันธ์เพราะใครบางคนในที่นี้อาจจะอยู่กับคุณมายาวนานเป็นความสัมพันธ์ทางใจทางกายทางความรู้สึก คำพูดก็ตาม แต่คุณพยายามตัดนะเสียใจแค่ไหนก็ต้องตัดแต่มันคงยังลืมไม่ลงไหมเพราะคุณอาจจะรู้ว่า ในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ตัดก็เจ็บตัดก็เจ็บอยู่ตรงไหนเจ็บ หรืออีกนัยยะหนึ่งคุณอาจจะแบบ โฮมันไว้ กดโฮมันไว้เฉย อย่าเพิ่งทำอะไรเลยอย่าเพิ่งขยับตัวเลยอย่าเพิ่งตัดสินใจเลยอย่าเพิ่งพูดอะไรเลย ได้แต่เงียบๆนิ่งๆแล้วก็คิดเอง เออเองตัดสินใจเองอืมอยู่ตรงนั้นส่วนเขาคนนั้นของคุณนะเขาก็พยายามที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคกับความรักครั้งนี้ใครมีเจ้าของเนี่ยคุณหรือเขาใครบางคนในที่นี้มีคนสองคนในมือคุณหรือเขาไม่รู้นะจ๊ะเขาก็ต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้เขาก็ต้องทนอยู่กับคุณเหมือนกันคุณก็เป็นคนเจ้าอารมณ์นะดินคือดูเงียบๆก็จริงนะดินเป็นคนที่เงียบแต่เวลาใจแข็งก็ใจแข็งลึกนะหมายถึงตัดก็ได้อะยอมหักก็ไม่ยอมงอยอมแข็งโดยที่ตัวเองต้องเจ็บต่อให้เธอต้องเจ็บต่อให้ฉันต้องเจ็บฉันก็จะตัดอกตัดใจตัดสัมพันธ์ตัดรู้ความรู้สึกให้ได้ อารมณ์ประมาณนี้เลย แต่ใครบางคนในที่นี้ก็ยังยังรักคุณและยังอยากมีคุณไว้ในชีวิต ทั้งๆที่เขารู้ว่าความรักของเราไม่เท่ากัน เขาอาจจะรักคุณมากกว่าที่คุณรักเขา เขาอาจจะทำอะไรมากกว่าที่คุณทำให้เขา เขาอาจจะรู้สึกความรู้สึกของเขาที่มีมากเกี่ยวกับคุณ แต่คุณไม่ได้มีมากเท่าเขาก็เป็นไปได้เหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่านะจ๊ะ ความสัมพันธ์ที่ใครบางคนพยายาม balance ไว้ พยายาม balance คนสองคนไว้ในมือ ไปทางนี้ที ไปทางนี้ที อยากมีใครทั้งคู่ อ่า เรียกอะไรล่ะ อยากมี อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนน่ะ <laughs> อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย มีใครบางคนในที่นี้ไม่รู้คุณหรือเขา อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากเก็บแล้วค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากเก็บ อีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากอยู่ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกถึงความปวด เจ็บปวด แต่ก็ยังตัดใจไม่ลงอยู่ดี ยังคงคลุมเครือ ยังคงทุกข์กายทุกข์ใจ ยังคงเป็นความเศร้าอยู่นะตรงนี้ นะจ๊ะ อ่ะ จะเป็นยังไงในอนาคตกับความสัมพันธ์นี้ The Hierophant มาบอกว่าบางทีคุณต้องถอยออกมา คุณหรือเขาต้องถอยออกมา สถานะนั้นอาจจะเป็นได้แค่เพื่อน รักนี้ถูกที่ถูกทางไหม ถูกศีลธรรมไหม เข้าตามตามตอกออกทางประตูไหม เป็นรักที่ดีไหม เป็นรักที่แบบ มันไปกันได้จริงไหม รักนี้ต้องทำใจ ทำ balance คือการปรับ balance ทำใจกับความสัมพันธ์ การปรับ balance ไม่ให้รักมากเกินไป ไม่ให้หลงมากเกินไป ไม่ให้ผูกพันมากเกินไป ปรับ balance กับความรู้สึกของตัวเอง อืม มีใครบางคนในที่นี้ยังอ้อนวอนขอโอกาสอยู่เลยนะ ขอโอกาสแต่อีกฝ่ายหนึ่งเพิกเฉยต่อโอกาสที่เขาขอไป มีคนบอกว่าเอออยากได้โอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม แต่คุณหรือเปล่าที่เป็นคนนิ่งเฉย เหมือนเขาทักมาก็ ไม่ตอบ อ่านแต่ไม่ตอบ ไม่บอกทั้งนั้นว่าจะเอายังไง ไม่บอกว่าจะไปต่อ จะพอแค่นี้ ไม่บอกอะไรทั้งนั้น คุณไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ไม่ทำอะไรเลย เพิกเฉยต่อปัญหา ทะเลาะกันก็ไม่ง้อ อ่า มีคำถามไปถามก็ไม่ตอบ ทักก็ไม่คุย โทรศัพท์ก็ไม่รับ อย่างเงี้ย คุณอาจจะดีลกับคน พฤษราศีพฤษภธนู ดินพฤษภกันมังกร และก็ The Star ราศีกุมค่ะ โอเคไหมอ่ะ ไปดูเขาคนนั้นของคุณกัน เขาคนนั้น ไปดูเขาชีวิตเขาเป็นไง ความคิดความรู้สึกนึกคิดของเขาต่อรักครั้งนี้มันเป็นอย่างไร มันเป็นยังไง เขาเป็นอย่างไรบ้างคะชีวิตเขาโดยรวมๆ แขวนตัวอยู่บน The Hangman ค่ะ การแขวนตัว The Empress เครียดนะ ฝันเห็นนอนไม่หลับ ต้องการอยากได้ แต่ก็ไม่ทำอะไรอีกแล้วค่ะ ในความสัมพันธ์นี้เขาเสียอกเสียใจมามาก เขาเองก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะ The Empress เนี่ย หน้าตาดีฐานะดีชีวิตดีดี แต่ว่าถ้าต้องก้ำกลืนกุนทนกับความรักที่ไม่เติมเต็ม ไม่ตอบสนอง ก็คงต้องปล่อยมันไว้แบบนี้ ได้แต่ทำใจ ถึงแม้ว่าอยากได้ ความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าต้องการมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ต้อง แต่มันเป็นแค่ความ การมีที่ทำให้ต้องเสียใจ การมีความรักและทำให้ต้องเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า อยากได้ อยากมี แต่ทำอะไรไม่ได้ คนที่ตัดสินใจทำอาจจะเป็นคุณก็ได้ แบบเขารักคุณมาก เขาง้อคุณแล้วคุณก็นิ่ง เขาง้อคุณคุณก็เฉย เขาโทรไปคุณก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่เปิดอ่าน เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ สิ่งที่ทำได้คือการกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และคิดใหม่ ทำใหม่ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตจ้ะ อืม อ่ะ ไปดูเขาสิ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ ความรู้สึกในใจของเขาที่มีต่อคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาเดินจากไปแล้วล่ะ ถึงจากไปแล้วก็ตาม ไม่รู้ใครเดินจากใครเนาะ ใครเทใครบอกอาจารย์ตอบในใต้เม้นด้วย ทั้งทั้งนี้ในใจของเขายังต้องการ ยังอยากเก็บคุณไว้ ยังอยากมีคุณ หรือความรักนี้อาจจะเกิดจากความหึงหวง The Tower มันจบแล้วครับ มันจบแล้วครับ เขาไปสวดมนต์ไหว้พระถือศีลกินเจ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วค่ะ อืม มองสัจธรรมมากขึ้น ความรักยังอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือ เขาก็ยังรักคุณ เขาไม่ได้อยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้หรอก แต่เขาต้องไป ไปเพราะไม่ได้รับการตอบสนอง ไปเพราะไม่มีความชัดเจน ไปเพราะคุณไม่พูดอะไร ไปเพราะคุณเฉย ไปเพราะการกระทำของคุณ แต่เขาก็ยังรักคุณนะ อืม เขามีคนใหม่ไหม เขาคุยกับคุณ เขาคุยกับใครเหมือนคุยกับคุณไหม Judgment Justice คุณอาจจะดิวกับพฤษภ อาจจะดิวกับตุล เขามีแต่เพื่อน เพื่อนฝูงเยอะแยะคนนี้ โอ้ เป็นคนฉลาดนะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่รู้ทุกอย่างค่ะ เขามีแต่เพื่อน มีแต่งาน เป็นคนตรงไปตรงมานะ ชอบความยุติธรรม ไม่ชอบอะไรที่ไม่ยุติธรรม อะไรที่เขาให้คุณ เช่นการเติมเต็ม เช่นความรัก ถ้าให้ไปแล้วไม่ได้อะไรตอบแทนมา ก็เลือกที่จะถอยออกมา ก็เลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และเฝ้ารออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เขา รักคุณจากใจจริงไหมคะ คนคนนี้ The Fool เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าค่ะ รักทางไกลด้วยนะจ๊ะ คนเก่าๆในอดีต เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยอายุต่างกัน เขาก็มีความใจร้อน เขารักคุณด้วยความจริงใจไหม เขามีความผูกพัน เขาอาจจะเคยชอบคุณมาตั้งแต่เด็กๆก็ได้ แอบรักแอบชอบและมีความผูกพันและได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง รักด้วยความจริงใจค่ะ สี่ไม้เท้า คุณอาจจะเคยแพลนวางแผนถึงการมีความรักแบบนี้ไปยาวๆ แต่ความรักนี้มันกลับพังลงไปซะก่อน จบลงไปซะก่อน แล้ว อืม แล้วก็รักที่มีอีโก้ เขาก็มีอีโก้นะ เขาก็มีความคิดว่าตัวเขาเองก็มีดี ตัวเขาเองก็มีหน้ามีตาทางสังคม เขาก็จะฉลาดเก่งสวยรวยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดว่าถ้าอยู่แล้วมันไม่ work ก็เลิกเหอะ อารมณ์เนี้ย อืม เขาจริงใจนะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาคะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา The Devil กรรม คุณเป็นกรรม เขาอาจจะใช้ชีวิตอย่างดีสบายอกสบายใจ มีคนมาจีบมากมาย เป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเขาหาเยอะ แต่เขาก็อาจจะไม่เคยตกหลุมพราง ตกร่องป่องชิ้นกับใคร แต่พอมาเจอคุณ มันเป็นเหมือนกรรมลิขิต มีพลังดึงดูดมหาศาลที่ต้องเจอต้องเจอ ทำให้ต้องการเจ็บ ทำให้มีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจ คุณเป็นกรรมในชีวิตเขาค่ะ อืม เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณไหมคะ Strength เด็กถือดาบ เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่ อยากนะ แต่ต้องมาแบบว่าจริงใจค่ะ ต้องมาแบบจริงใจ หรือเขาเองก็ปล่อยชีวิตของตัวเองไปใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ได้ เขาเป็นคนรักครอบครัว หรือคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกัน การตกลงจะมีครอบครัวร่วมกันก็ได้นะ ก็ได้นะ แต่ต้องไม่โกหกซึ่งกันและกัน เขาเกลียดคนที่แทงข้างหลัง ทรยศหักหลัง เขาเกลียดคนโกหก ถ้าจะกลับมาแล้วมาไม่ดี ไม่ต้องมา อารมณ์เนี้ย อืม อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ สิ่งที่เขาอยากฝากบอกคุณคืออะไร ถ้าเขาฝากบอกได้ สิ่งที่เขาอยากฝากบอกคุณคืออะไรคะ ตัดสินใจให้เด็ดขาด ใช่ มันจบก็ดีเหมือนกัน บางทีเขารู้สึกถึงการที่เขาก็ตัดคุณออกไปจากชีวิตเขาต้องเข้มแข็งมากขนาดไหน ใช่ ตัดทั้งน้ำตา เขาเจ็บมากกับการที่เจอกับคุณและต้องตัดคุณออกไปจากชีวิต เขาเคยวาดฝันกับความสัมพันธ์นี้ไว้สวยหรู เขาเราเคยมองถึงการแต่งงานชีวิตครอบครัวซึ่งกันและกันไปกันยาวๆเลย แต่สุดท้ายเขาพังไปหมด ความฝันของเขาถล่มทลายพังไม่มีชิ้นดีเลย นะจ๊ะ บางคนจบไม่สวยเลยเนาะ เล่นใหญ่กันทีเดียวเชียว อ่ะ ถ้าคุณฝากบอกเขาได้ดิน คุณอยากฝากบอกอะไรเขาคะ ถ้าคุณฝากบอกเขาได้ คุณฝากบอกอะไรเขา Four of Wands วาย สี่ไม้เท้า คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับอะไรคะ กับใคร คุณมีคนที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วเหรอ ใช่เขาไหม คุณคิดถึงเขานะ จริงๆ คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ยังไม่ได้เคยลืมเขาหรอกนะ แต่คุณอาจจะมีใครบางคนมาเติมเต็มจิตใจคุณแล้วก็ได้ แต่เขายังคงเป็นคนที่คุณคิดถึง คนที่คุณ คุณอาจจะมองเขาว่าเขาไปมีชื่อเสียง มีหน้า มีตาทางสังคม มีความเก่ง แต่เขาอายุต่างจากคุณหรือเปล่า แต่คุณยังคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา คุณยังไม่เคยลืมเขาอะใช่ แต่คุณทำใจแข็ง แต่คุณทำใจแข็ง คุณก็เจ็บเหมือนกันนี่นะ ไอ้ความเฉยชาของคุณน่ะดิน ความเฉยชา ความมีความคิดเยอะ ตรรกะเยอะ เหตุผลเยอะของคุณ และคุณไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ไม่ได้แสดงออก ไม่ได้พูดออกไป ไม่ได้ทำอะไรให้เขารู้เลย ทุกอย่างจบสิ้น ไม่ต้องทนกันอีกแล้ว ใช่ ต่างคนต่างไป มีวิถี รอ ไพ่ของ คุณอาจจะดิวกับมังกรสิงห์ มังกรสิงห์กุม ไม่เคยลืมกันได้ ไพ่บ่งบอกถึงการห่างหายกันออกไปจากชีวิตก็จริง แต่ก็ไม่เคยลืมกันได้ ยังฝันเห็นกัน ยังมีความผูกพันกันจิตวิญญาณเชื่อมต่อกันอยู่เลย แต่ก็ได้แต่ใจต่างคนต่างใจแข็ง คุณใจแข็งเขาใจแข็งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้ดินหน่อย ขอไพ่แนะนำให้ดินหน่อย ไพ่แนะนำกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ อาบน้ำมนต์แล้ว <laughs> เหมือนคนโดนของเหรอคะ คิดว่าคนโดนของเหรอ ที่ลืมเขาไม่ลงที่ยังเฝ้าคิดถึง เป็นกรรมค่ะ เป็นกรรมผูกจิตผูกใจ และเคยรับปากจะแต่งงาน เราจะรักกันไปเย้า ยั่งยืนนานมีใจที่ตรงกัน มีจิตที่เชื่อมต่อ มอบใจต่างคนต่างมอบใจให้กันและกัน ต่างคนต่างอยากจะเริ่มต้นกันใหม่ แต่มีใครบางคนในที่นี้ใส่หน้ากาก อ่ะ เพราะฉะนั้น ผ้ากระหลิวห่อทอง <laughs> ไพ่แนะนำบอกว่า ใครเป็นคนใส่หน้ากากหากันไม่รู้ว่าคุณใส่หน้ากากหาเขาหรือเขาก็ใส่หน้ากากหาคุณ แต่การใส่หน้ากากนั้นอาจจะมองว่าคุณมีความสุขเขามีความสุข ต่างคนต่างจะคิดว่าฝ่ายก็มีความสุขเราก็ไม่จำเป็นต้องง้อ อีกฝ่ายนึงก็คิดว่าคุณมีความสุขเขาก็ไม่จำเป็นต้องง้อ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็มีใจที่รักกันผูกพันกัน นะแต่เพียงแต่ว่าก็ฉันอยู่ได้ฉันไม่มีเธอฉันก็สบายดีฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ ต่างฝ่ายต่างใส่หน้ากากเข้าหากัน และต่างฝ่ายต่างก็เจ็บช้ำ เหมือนกันถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ทุกข์ไม่จริงเขาทุกข์และถ้าเขาคิดว่าคุณไม่ทุกข์ก็ไม่จริงคุณก็ทุกข์คุณก็ยังฝันเห็นไพ่ของการเชื่อมต่อในจิตวิญญาณมันเข้ามาแบบนี้เนี่ยคุณก็วางเขาไม่ได้วางความหนักใจวางความคิดที่มีต่อเขาไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ก็ดีแล้วล่ะก็ทำไปใส่หน้ากากไปว่าเรามีความสุขเราไม่มีเขาเราก็มีความสุขเขาก็ทำไปต่างคนต่างทำไปถ้าหมดกรรมและถ้าหมดกรรมกันและกันเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็คงขาดแต่ความรู้สึกที่จะฝันเห็นกันยังคิดถึงกันเมื่อนั้นคุณจะรู้ได้เองโดยที่คุณจะไม่คิดถึงเขาอีกแล้ว กรรมหมดเมื่อไหร่จะรู้ได้เองค่ะแต่ถ้ายังคิดว่าฉันยังคิดถึงฉันยังอาวรณ์ฉันยัง ฝันเห็นฉันทำไมลืมเขาไม่ลงนั่นคือกรรมยังไม่หมดนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ